คลิปที่แล้วนะคะ หญิงรีวิวเกี่ยวกับสั่งซื้ออาหารไทยในเพิร์ทไปนะคะ แล้วก็มีหลายคนนะคะคอมเมนต์มาบอกว่าขอเบอร์ติดต่อคนขายหน่อยนะคะ ขอชื่อได้ไหมนะคะ ก็คือพี่คนนี้นะคะเขามีร้านอาหารไทยด้วยนะคะ เปิดร้านอาหารไทยด้วย แล้วก็มีแบบรับออเดอร์ออนไลน์นะคะ แล้วก็มีการส่งบริการ Delivery ถึงบ้านด้วยนะคะ ก็จะมีการเปิดรับออเดอร์เป็นช่วงๆนะคะ ไม่ได้เปิดทุกวันนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะคะ อยากสั่งอาหารนะคะ ซึ่งเจ้านี้บอกเลยว่าฝีมือการทำอาหารทำกับข้าวอาหารไทยคืออร่อยมากนะคะ รอบที่แล้วหญิงก็สั่งเป็นปลาทอดนะคะ แล้วก็มีขนมจีนน้ำยาตีนไก่นะคะ แล้วก็มีน้ำพริกปลานะคะ อร่อยมากๆค่ะทุกคน เดี๋ยวหญิงจะให้ช่องทางการติดต่อไว้นะคะ หญิงไม่มีเบอร์พี่เขานะคะ เพราะว่าหญิงสั่งทางเฟซบุ๊กนะคะ เดี๋ยวจะให้คอนแทคนะคะ Facebook พี่เขาเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ที่ท้ายคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงใครสนใจอยากสั่งซื้อใครอยู่เพิร์ทนะคะ อยากได้อาหารอร่อยๆไว้ทานที่บ้านนะคะ ก็สามารถติดต่อไปได้ที่ Facebook พี่เขาได้เลยนะคะ